ค่ะแล้ววันนี้ก็จะมีใบงานใบที่สี่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ในวิชาดนตรีของเรา วันนี้นะคะจะมาฝึกระบายสีนั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมคะคราวที่แล้วนะ มีวงกลมที่เป็นดอกไม้ห่างเส้นตรงนี่คือเส้นตรงของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นวงกลมชิดเส้นตรง ส่วนตรงนี้ก็เป็นวงกลมทับเส้นตรงนะคะ วันนี้เราจะให้ระบายสีนะคะ โดยที่สีฟ้านี่เลยคือสีที่หนึ่งนะคะ เราจะให้สีฟ้าระบายสีตรงห่างเส้นตรงก็คือตรงนี้ให้เด็กๆระบายสีเลยนะคะ ระวังอย่าให้ออกนอกเส้นเอ่อวงกลมของเรานะคะ ระบายไปได้เลยค่ะอ่ะเมื่อระบายเสร็จแล้วจริงๆมันจะมีสองวงกลมนะคะ ให้เด็กๆระบายทั้งสองเลย ส่วนข้อที่สองของเรา ให้ใช้สีอะไรคะ สีแดงนั่นเอง สีแดงนะคะ จะให้ระบายวงกลมที่ชิดเส้นตรงนะคะ เด็กๆก็สามารถเริ่มระบายสีตรงไปได้เลย เหมือนเดิมนะคะว่าอย่าเลยนอกเส้นวงกลมของเราระบายไปได้เลยนะคะ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมระบายอันนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ให้ระบายสีเหลืองคืออันนี้นะคะ ที่ทับเส้นตรงนั่นเอง แล้วก็ระบายต่อได้เลยค่ะ สีเหลือง ระบายให้เต็มวงกลมเลยเนี่ยค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับเด็กๆ อย่าลืมระบายทั้งคู่เลยนะคะ วงกลมห่าง วงกลมชิด แล้วก็วงกลมทับนะคะ ขอให้เด็กๆทำใบงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในใบงานหน้าค่ะ